สวยมาก จะเป็นสีเขียวนะทุกคนสีเขียวแบบโอ้ใส่กากเพชรเยอะมากอ่ะแต่ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบถอดได้ด้วยนะครับทุกคน เวลาที่เขาไม่ได้วิ่งวัวเนี่ยเขาจะไปวิ่งอ้อยนะ สวัสดีครับอยู่กับช่องชักกีต้า TrucksThailand ครับจะพามาชมเจ้า Isuzu FYH360 แรงม้านะครับคันนี้ต่อสเปคกระบะรถบรรทุกวัวด้วยนะครับแล้วก็แถมลูกค้าเนี่ยเอาไปบรรทุกอ้อยด้วยก็คือทำชุดท้ายเนี่ยให้แบบ ถอดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับคันนี้ชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีนะสีก็จัดสีกากเพชรด้วยเป็นสีเขียวกากเพชรนะครับกากเพชรเงินนะครับกับชุดแต่งโครเมียม นะครับ ไล่มาจากด้านหัวนะครับก็จะมี เลี่ยมหมวกนะครับแล้วก็มีไฟชุดไฟปัตตาเน่นะ แล้วก็ขากระจกนะครับสแตนเลส เป็นสแตนเลสบานกลม3บานบานเสริม1บานบานหลัก1บานนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นทรงจอจานนะครับนี่ ฝั่งขวานี่เป็นทรงจอจานนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะออกแล้วนะครับ Isuzu 36นะโอ้โหทรงอย่างรอแต่ว่ากันชนเนี่ยก็จะซ้ำเป็นสแตนเลส เส้นเดียวนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยไปบรรทุกอ้อยด้วยมันต้องเข้าในสวนนะ ก็เลยไม่ได้ทำแบบต่ำมากนะครับ กันชนก็จะเป็นกันชนยื่นย้ำหมุด ชุบโครเมียมนะครับ โครเมียมทั้งชิ้นเลยแล้วก็มีขอบป้ายทะเบียนนะครับจดทะเบียนอยู่ราชบุรีนะครับนี่ ไปจดทะเบียนมาเรียบร้อยกับชุดแต่งโครเมียม นะครับมี ท่อปัดน้ำฝนไปส่งลูกศรนะครับ มีแก้มโครเมียมกระจังโครเมียมนะ กับโลโก้ Isuzu King of Truck ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็มีดาวให้ไป4ดวงนะครับ มาดูถัดออกมานะครับก็จะมี ชุดนี้จะเป็นชุดสแตนเลสนะครับนี่เป็นชุดเลสหมดเลย แล้วก็เลี่ยมเลสตรงนี้ให้ด้วย ก็มีกาบข้างประตูนะครับพร้อมกับเลี่ยมซุ้มโค้งล้อนะครับโค้งล้อก็มีลายปลาด้วยนะทุกคนนี่มีปลา มีลายเถาวัลย์นะครับ มีดอกบัวมีปลาส่วนมากก็จะเป็นลายแบบไทยๆนะครับพร้อมกับใส่บันไดให้ด้วย บันไดนะครับสำหรับปีนขึ้นไปที่เก็บผ้าใบนะครับแล้วก็พร้อมกับครอบกรองนะครับเลี่ยม ขอบกระบะเนี่ย ก็เป็นลายเกล็ดปลานะครับ เลี่ยมตรงนี้ก็เป็นแบบลายเรียบๆแต่ตรงนี้จะเป็นลายเกล็ดปลา นะครับ โล่นะครับก็เป็นลายปลานะครับ ของอู่ช่างยุทธหนองโพนะครับกับเลี่ยมบางตงเนี่ย เป็นเลส ทรง ตรงนี้จะเป็นแบบสไตล์ยุ่นนะครับก็คือไม่มีลายปกติจะมีลายนะก็จะมีลายตรงนี้ ก็แกะสลักชื่อนะครับเป็นชื่อของเจ้าของรถนะครับนี่ ชอโอ๊ตฟาร์มนะ พร้อมกับไฟนะครับ ไฟสไตล์อู่นะก็จะเป็นไฟแบบนี้นะก็มีไฟฟองส่องลงพื้น หันมาก็ล้อนะครับ ล้อเนี่ยก็เป็นชุบโครเมียมนะครับพร้อมกับใส่ครอบดุมเข้าไปครอบดุมนี่เป็นของช่างเดย์นะครับฝาครอบซิ่งนะฮะ โอ้เราข้างก็ เป็น3นิ้วนะทุกคน3นิ้วแต่ว่าเป็น3แถว ท่อ4นิ้ว โดยช่างติ๊กเฮดเดอร์นะครับ คันนี้เป็นท่อพักเดิมนะครับท่อพักเดิมเลย ถังลม5ถังใหญ่ๆเลยนะ รุ่นนี้เขาจะให้มา นี่เลี่ยมโอ้โหสวยมาก จะเป็นสีเขียวนะทุกคนสีเขียวแบบโอ้ใส่กากเพชรเยอะมากอ่ะ นะครับ นี่โดยช่างยุทธหนองโพจังหวัดราชบุรีนะครับทุกคนถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0969346479 นะครับ นี่ครับ10 ล้อนะฮะ นี่ สวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์ยุ่นๆเลยนะ อันนี้ ใส่ยางมังขุนให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ชุดท้ายมีชุดลำโพงด้วยนะทุกคน มีตัวชุดลำโพงลากลูกนะฮะ พร้อมกับ กล่องไฟท้ายแล้วก็มีไฟท้ายของตัว C นะครับ ไฟท้ายตัว C แล้วก็มีชุดทับทิมเนี่ย ทำเป็น2แถวนะครับทับทิมเล็กนะ นี่ชุดลำโพงลากลูกโอ้โหอลังการงานสร้างมากๆดูชุดท้ายที่ยื่นออกมาก็จะเป็นสแตนเลสเป็นคอกๆแบบทำแบบถี่มากนะ ทำถี่กันมากเลย นี่ตัวรายละเอียดที่ยื่นมานะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบถอดได้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าเวลาที่เขาไม่ได้วิ่งวัวเนี่ยเขาจะไปวิ่งอ้อยนะเข้าสวนอ้อยด้วย นะครับเจ้าของรถคันนี้เขาจะมีรถเกี่ยวด้วยนะ ไม่ใช่รถเกี่ยวเขาเป็นรถอะไรนะที่รถเก็บ ตัดอ้อยครับรถตัดอ้อยนะครับ นี่รายละเอียดที่ยื่นออกมาก็จะพอสมควรนะน่าจะอยู่ประมาณ2 เมตร ที่ยื่นออกมานะครับ นี่สวยมากสวยมาก โอ้ย บอกเลยแล้วว่าอลังการมากๆนะครับถ้าเข้ามาต่อ ที่นี่นะครับอู่ช่างยุทธหนองโพนะฮะ ส่วนรายละเอียดเลี่ยมขอบกระบะก็จะมีพวกอัลพาโล แล้วก็มีปีกนกนะครับสองฝั่ง ปีกนกส่วนมากที่อู่จะเป็นลายปลานะฮะ ก็สั่งได้นะครับอยากได้ลายอะไรก็สั่งมาได้เลย นะครับ จัดหนักจัดเต็มหมดเลยนะครอบดุมล้อเป็นดาว นะครับพร้อมกับ กันถังเนี่ยอันนี้จะเป็นถังเหล็กถังเดิมจากศูนย์นะครับแต่ว่าทางอู่เนี่ยได้เลี่ยมสแตนเลสลายเกล็ดปลาเนี่ยเข้าไป ก็เพิ่มรายละเอียดเพิ่มให้มันอลังการมากขึ้นนะครับ ก็สวยงามมากๆก็ให้เข้ากับตัวเลี่ยมตรงนี้นะ ช่อโอ๊ตฟาร์มโอ้โหอลังการมากๆนะครับ คันนี้เดี๋ยว ก็ทางศูนย์ก็มารับเรียบร้อยแล้วมาดูรายละเอียดฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีครอบน่อง อันนี้จะเป็นประตูไทยเดิมนะครับแต่ว่าใส่ชุดแต่ง โครเมียมเข้าไปแล้วก็ มีอาแปะนะครับนี่ ลายอาแปะสวยๆเลย สติกเกอร์เนี่ยเขาแกะออกหมดนะครับตอนพ่นสีแล้วก็มาแปะใหม่สติกเกอร์นี่เบิกสูตรมานะครับนี่ สวยๆงามๆนะครับกับชุดแต่งโดยอู่ช่างยุทธหนองโพ จังหวัดราชบุรีนะครับ รายละเอียดข้างในเป็นอย่างไร อันนี้เป็น ภายในเดิมๆเลยนะครับผมนี่รถใหม่ป้ายแดงนะครับ นี่ครับรายละเอียดข้างใน อันนี้ก็จะมีไฟโคมใหญ่ด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไอตัวเล็ก เป็นชุดเดิมๆเลยนะครับ กว้างใหญ่มากนะครับ นี่รายละเอียดหัว สีนี้เขาแกะทำหมดนะครับทุกคนนี่ สวยงามมากๆ ย้ำอีกทีนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะนำรถมาต่อตกแต่ง นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ช่างยุทธหนองโพ นะครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด 0969346479 รวมๆแล้วก็ สวยมากสวยมากทุกคน ตอนกลางคืนก็จะสวยมากเลยนะไฟเนี่ยเป็นไฟสีเขียวนะ ที่เขาใส่ไฟใต้ท้องอ่ะจะเป็นสีเขียว ตอนกลางคืนนี้จะแบบสวยมากเมื่อคืนนี้ผมถ่ายคลิปลงไปก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ จะเป็นคลิปแบบ teaser นะ นี่ครับดู รายละเอียดของสีเกตนะครับ นี่ครับเปิดไฟก็จะเปิดไฟตรงนี้นะครับ ปึ้งโหย นี่ครับก็จะเป็นรายละเอียดของเจ้า FYH 360 แรงม้า สวยงามมากๆเดี๋ยวไปชมตอน นี้กำลังจะ เอารถออกไปข้างนอกนะครับก็เดี๋ยวชมส่งตอนวิ่งดีกว่านะครับทุกคน ไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมกัน นี่ครับสวยมากสวยมาก นี่ดูทรงตอนวิ่งนะทุกคนโอ้โห ยิงโดนแสงแดดนะวิบแบบวิบวับวิบวับมากเลยนะ นี่ครับสวยงามมาก พร้อมที่จะออกลั่นแล้วนะครับ กับชุดลำโพงลากลูกของ KTK นะครับชุดลำโพงลากลูกชุดนี้ของยี่ห้อนี้ คนนิยมใช้เยอะมากนะครับ เทระบบไฟเรียบร้อยนะครับไฟใต้ท้องก็เป็นสีเขียว ทางศูนย์ก็ได้เตรียมที่จะนำรถ กลับไปที่ศูนย์ก่อนนะครับแล้วก็จะส่งมอบลูกค้าวันพรุ่งนี้นะครับลูกค้าจะเดินทางมารับนะครับ นี่ครับดู โอ้โห สีเนี่ยเวลาโดนแสงนี่แบบ ฉ่ำมากเลยก็วิบวับวิบวับมากเลยนะครับทุกคน สวยมากสวยมาก ดูทรงนะครับ ถ้าได้แบบสแตนเลส2เส้นเข้าไปนะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะ วิ่งเข้าสวนนะครับก็เลยไม่อยากเอาต่ำมากเดี๋ยวเวลานั้นนะมันจะครูดนะครับมันจะครูดนะ รายละเอียดดูทรงก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน